สายป่วน Family สวัสดีครับ วันนี้น้องภูมิพามาเที่ยวชม ฟาร์มปูนาอีกแล้วนะครับ มาวันนั้นถ่ายได้ไม่เยอะเพราะว่า เปิดเพลงขึ้นบ้านใหม่ด้วยเปิดฟาร์มด้วยเปิดเพลงเสียงดัง กลัวว่าจะ เข้าลิขสิทธิ์เสียงเพลงนะครับ วันนี้พามาชมใหม่ครับ มีทั้งปู มีทั้งกุ้ง ปูนาตัวใหญ่ๆ อันนี้จะเป็น กุ้ง ตัว กุ้งนะคะ ตัวใหญ่ๆ ตรงนี้จะเป็นฟาร์มปูนะคะ ปูนา
ใส่ซั่วไปแค่ไปให้เล่าด้วย ใครสนใจปู ใครสนใจปูนาสั่งได้นะคะ
ใครสนใจปูนาสั่งได้นะคะ จะเอาไปเปิดฟาร์มใหม่ก็ได้นะคะ เขายินดี แนะนำค่ะ เลี้ยงปูนา
เปิดน้ำหน่อย เปิดน้ำ เปิดวาล์วน้ำหน่อย เอามากวางกันให้นะ
ตอนนี้เขาก็จะหลบอยู่ในน้ำนะคะ ปูนาเขาจะขึ้นมาบนพื้นนี่ก็จะเป็นตอนเช้า ตอนนี้มันร้อน อากาศร้อนนะคะ เขาก็จะเล่นน้ำ อยู่ในน้ำ
ดูปูที่ปูมันไปอยู่ไหน มันไปไหนวะ
ตอนนี้ปูหลบแดด
ตอนนี้มันอากาศร้อนค่ะ ปูอยู่ข้างใน
ปูอยู่ในน้ำ ตอนนี้อากาศร้อน
ปูตรงนี้นะ
อากาศร้อนๆ ปูจะลงเล่นน้ำ
ตั้งเลยเมื่อปูตายมาแล้ว
อยู่ไหนเนาะตัวปู ปูหลบแดดจริงๆด้วย ปูร้อน <laughs> ปูร้อนก็เป็น อ้าว ลงและลงน้ำและเห็นคนวิ่งลงน้ำเลย ปู นี่ไง แต่ว่าตัวนี้สงสัยจะตาย ปูน็อกน้ำนะคะ เพราะว่าเอามาลงใหม่ ปูก็จะตาย เขายังไม่ชิน ตามรู เนี่ย ลงไปแล้ว เห็นคนแล้วก็จะลง เห็นคนแล้วเขาก็จะลงไป เขาก็จะหลบคน มันเลยสิตายดอกอิน
เอาไม่ ไม่ เอา
สวมเกิดเพราะใส่ลูกให้ลูกกู
โอ้
เฮ้ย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 เอาไปเอา
นี่
นี่ว้าวกุ้งตัวใหญ่มากเลย
กุ้งเอากุ้ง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 
เฮ้ยกุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้ง
โอ้โห
กุ้ง
ดูกุ้งกุ้ง
หน่อยก็มีได้ยัง
ใส่กระโปรงย่างดีตี
ถือกุ้ง
ป้านางป้านางทีตัวน้อย
ถือกุ้งหนีมือ
ป้านางตัวน้อยนี่ได้นี่
เออ กูละบ้านนี้ เสร็จกูละ
พุ่มดู พุ่มดู
เอามามึงมาถ่าย
เรามันไหลออกกันโอ้โห
เฮ้ยป้านาง
เดี๋ยว
กุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่ๆนะสั่งได้จ้า
ไปไปไป
โลเท่าไหร่คะ
ราคาเป็นกันเองค่ะมาติดต่อได้นะคะที่บ้านนาคาเฟ่ค่ะ อุดรฟาร์มปูนา
ป้านาง
สนใจติดต่อมาได้นะคะที่อุดรฟาร์มปูนาค่ะ
ให้เบอร์ไปด้วยให้เบอร์ติดต่อไปด้วย
เมื่อกี้พูดผิดนะคะเมื่อกี้บอกผิดค่ะ
อยากแม่แม่มาอยาก
อุดรฟาร์มปูนานะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ
แม่
นั่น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 
นี่ไง กุ้งกุ้งกุ้ง
นี่นะกุ้งกุ้ง
ตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่มากเลยครับ
หนึ่ง
มีกี่ตัวนับดูสิ หนึ่ง
สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดสิบ
เก่งจังเลย
นี่ไงกุ้งตัวใหญ่ๆ มันโบบีแล้ว นั่นไงตัวหนึ่ง
ตายไปแล้วกุ้งมือ
มันโบเบแล้ว นี่ไง สั่งได้นะคะกิโลละราคากันเอง
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
ไงปูตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่ๆครับ
เฮ้ยจับจับ
จับจับ โอ
ว้าว
้ ว้าว
ปูปูปู ปู
แนะนำวิธีสอน
ตัวใหญ่
แนะนำวิธีเลี้ยงด้วยนะคะ
เอาไว้นอนนอน
แล้วก็ พาเปิดฟาร์มด้วยนะคะใครสนใจก็ติดต่อได้
โอ้จับจับ
เปิดฟาร์มสอนวิธีการเลี้ยง
ราคากันเองค่ะ
สอนวิธีการเลี้ยงด้วยค่ะ ราคาเป็นกันเองค่ะ
เร็วมาก
จะพามาดูวิถี ของชาวนานะคะ อันนี้เพิ่นตีข้าวนะคะ แบบโบราณ <laughs> สมัยโบราณเราจะทำอย่างนี้ค่ะ ทุกวันนี้จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ทุกวันนี้จะมีแต่รถสีข้าว แต่อันนี้ก็คือ สมัยโบราณจริงๆ เก็บไว้ให้ดู เดี๋ยวรุ่นลูกรุ่นหลานจะไม่ได้ดูไม่ได้เห็น <laughs> ดูคุณตาคุณตาแข็งแรงมากเลย คุณตาตีข้าว นี่ก็จะเป็นสวนเป็นนา อันนี้เก็บเกี่ยว เสร็จแล้ว เกี่ยวเสร็จแล้วแล้วก็จะมาตีแบบนี้นะคะ ตีแบบนี้ อันนี้ตีข้าว ลานนี้ตีเสร็จแล้วมีกองฟาง ตีเสร็จแล้วก็จะมาตาก เพราะว่าข้าวมันเปียกนะคะ ก่อนเราจะเอาขึ้นเล้าเราต้องมาตากแบบนี้ก่อน ตากข้าว 2-3 แดด ก็ขึ้นเล้าได้ นี่ค่ะ นี่ก็คือวิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสายป่วน Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ